โหนี่มาเยอะเป็นร้อยขนาดนี้เหรอ
ตบของผล เออ
ครั้งแรกครั้งแรกกับที่ปั๊ม
เคฟหรือเปล่า
เหรอ
ครั้งแรกกับที่ปั๊มนะเนี่ย
ผมรู้สึกใจมาก
รออาตุ้มแป๊บนึงนะ
เคฟหรือเปล่า กินหรือเปล่า
เคฟละอ่าก็สามสิบสี่สิบบาท
แค่เนี้ยขนหน้าแข้งเธอไม่ร่วงหรอก ขนหน้าแข้งเธอไม่ร่วงหรอก
วันนั้นไงบ้างครับ
การรอรออาตุ้มแป๊บนึง
ขอบคุณผมบอก กลับกรุงเทพเลย
วันนี้เลี้ยงอะไรอ่ะ
อันตุ้มมาไหนอ่ะ
อาตุ้มหลง
กำลังมากำลังมา
เอาอีกแล้ว
รีบไงรีบไม่ดูแมพไง
เขาพุ่งไปกรุงเทพเลยเหรอ
มั่นใจแล้วแบบพุ่งไปเลยอะ
ไปแล้ว
ไปปตทกรุงเทพ
บอกไปแล้ว
มาถ่ายรูปรวมเลย
เดี๋ยวพี่รอเขาก่อน
ไม่ถ่ายอย่าพึ่ง
จ้า
ทำไมเขาได้ไวจังวะ อ้าวแล้วนี่ไม่หิว ถาม
ต้องครับ
ไม่ถามเราว่าหิวไหม เฮ้ยอะไรอะผิด
สั่งไข่หมูแล้วก็
เลี้ยงดิเลี้ยงเคฟแทนไอติม
อืม
นี่เหรอ อ๋อ
พี่กัน
มี
พี่กันไหนกุ้งอ่ะ กุ้งอ่ะ
กุ้งเหรอ
เลี้ยงเคฟแทนไอติม
ได้ยินว่าพาไปกินกุ้งเนี่ย
กินแล้วกลางวันอร่อยมาก
อ้าวหมายถึง
ตัวพันหน้า
หมายถึงเรา กุ้งฝอยเรานะ
ข้างหน้าข้างหน้า
ขายฝันตลอดอ่ะ ขายฝัน เออ
เจี๊ยบร่มเหรอวะกินทั้งหมดจริง
กินไปเถอะ กินไปเถอะ กินไส้อะไรอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวก็หกเข้าไปในเสื้อหรอก
อาตุ้มหลง
ตุ้มมายังเนี่ย
ยัง
ไปกับพี่แมว
อามมันก็ไม่ถึงไส้ดิ
เมื่อกี้อะอามาชมแบบ น้ำตา น้ำตารืนอะ
ใคร
ปลื้มผมมาก
ใคร
อาราชัน
ได้พุ่งกลับ
เอาพ่วงกับอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
บังสอน
ใช่เข้ามาก็คุยกัน
เหรอ
มีแสดงอีกปะ
เอาไปนี่แต่เขาอาร์ตเรื่องจ้างเรา
ไม่แต่ผมไม่เคยทำงานกับบังสอน
หมายถึงร่วมกับเนี่ยนะ
ผมเคยดูแต่ ดูผลงานดอนเจดีอ่ะซาวอ่ะ ทำไมเป็นไง ก็แบบโหนี่ไงสองสอนอะไรเงี้ย
อ่า ตู้มาแล้วถ่ายรูปหมู่
มา
เดี๋ยวเพิ่งซี่ขอเวลาเอ็นตาโคน
พี่นอม
อ๋อพี่นอมพี่นอมอยู่ไหนโทรหายัง
พี่นอม
น้องมาได้แล้ว
พี่นอม
ก็กินหมดเนาะ ก็กินหมดนะ
พี่นอมมาแล้วใช่ไหมโอเค
มายัง
ยัง
หนึ่งอ่ะ
เอ้ยหนึ่งอ่ะหมี
รอหนึ่งก่อน
หนึ่งยังไม่มานี่
รอหนึ่งแป๊บหนึ่ง
รอหนึ่งแป๊บหนึ่งรอหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พี่หนึ่งขับคนเดียวเหรอ
พี่เอ
กินให้หมดไม่เป็นไร
ไม่ต้องรีบกินกินช้า
กินให้กินให้หมด
นภัสเจอจริงด้วย
รอหนึ่งกับเอ
นภัสพี่ออนเจอ
เจอไหน
วันก่อนบอกถูกไง นอนที่นี่แล้วถูก
ๆไม่เห็นเจอเลย
เจอฮะ
พี่ออนเจอ
ถือว่า หน้าไม่ดี
ใคร
ไม่เห็นเจออะไรเลย
ใครพูดถึงอะไรใคร
มือเปื้อนไหม
พี่ออนเจอเหรอ ถือว่าหน้าแบบตาโหลๆอะ
สนุกเลยอ่ะ ไม่ได้นอนเลยอ่ะ
วันนั้นน่ะกันแช่งไว้อะ
ทำไมเขาเจอวะ
นอนกับอาตุ้มด้วย
เหรออาตุ้มก็เจอเหรอ
เล่าเร็วเล่าเร็วเล่าเร็ว
อาตุ้มไม่เจอหรอก
ตุ้มไม่เจอหรอก
อาตุ้ม
คนเขาทำบุญเยอะ
อาตุ้มใส่พระ
เดี๋ยวต้องทำมั่งแล้ว
ทำที่อื่นนะทำที่อื่น
เออ ทำกับผมเนี่ย
ต้องทำอ่าว่าแล้ว
ทำกับผมเนี่ยสบายใจหมดแล้ว
ต้องทำกับพักกันใช่ไหมอ่ะมาแล้วผิงผิง
เอออเล็กอะ
เอหนึ่ง
โอเค กลับบ้านก่อนอาตุ้ม.
ครบแล้ว